เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง เร้นปรารถนาโดยคุณผู้เขียน Zirui ตอนที่ ยี่สิบเก้า นะครับถ้าใครสนใจ E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณผู้เขียนกันเยอะนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ บทที่ ยี่สิบเก้า ลู่ชิงเริ่มกลัว หลังจากเหตุการณ์สงบลงแล้วมิงอี้ก็กลับมาเริ่มถามคำถามต่อ แล้วท่านหลูหลิวเฉินคิดอย่างไรกับว่าที่ลูกเขย เป็นไปได้อย่างไรที่คนธรรมดาอย่างเขาได้ครองคู่กับบุตรสาวสุดที่รักของท่าน หุยอินงั้นหรือเขาเป็นคนเก่งมีหัวการค้าดีและเป็นเขาที่ช่วยชีวิตข้าเอาไว้ หากข้าไม่ได้เขาข้าคงตายที่กลางทะเลไปแล้ว ในวันนั้นเรือของข้าถูกโจรบุกปล้นทุกคนหนีตายกระโดดลงจากเรือข้าก็เช่นกัน โชคดีที่เรือของหุยอินผ่านมาพอดีเขาได้ช่วยข้าไว้และพากลับมาที่ท่าเรือหมื่นกระดูก แต่เพราะการช่วยเหลือข้าในครั้งนั้นทำให้เขาได้รับบาดเจ็บเป็นแผลฉกรรจ์ที่แขนเช่นกัน ข้าซาบซึ้งในน้ำใจของเขาจึงให้เขาแต่งงานกับบุตรสาวของข้า ข้าขอเสียมารยาทดูแผลนั่นหน่อยจะได้หรือไม่ มิงอี้เดินเข้าไปใกล้ชายหนุ่ม อูหุยอินนิ่งไปสักพักแต่สุดท้ายก็ยอมถลกแขนเสื้อขึ้น เผยให้เห็นรอยแผลเป็นใหญ่ยาวที่บริเวณหน้าแขน เป็นแผลที่ใหญ่ฉกรรจ์จริงๆดูแล้วคงเจ็บปวดมาก มิงอี้พึมพำแต่ก็ยังจ้องมองไม่หยุด แล้วคุณชายอูหุยอิน ท่านทำกิจการอันใดจึงมีเรือเป็นของตัวเอง มิงอี้ถามต่อ
ข้าเป็นพ่อค้าจากต่างเมือง เดินทางมาที่ท่าเรือหมื่นกระดูกเพื่อทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนเกลือ
เกลืองั้นหรือ งั้นท่านก็ร่ำรวย
ไม่หรอก ข้ามีไม่มากอย่างเช่นคนอื่น
แล้วต่อมาท่านก็ตัดสินใจลงหลักปักฐานที่นี่งั้นหรือ
อย่างที่ข้าบอกว่าข้ามีไม่มาก และท่านหลูหลิวเฉินก็เสนอให้ข้ามาช่วยดูแลกิจการพร้อมทั้งมั่นหมายกับหลูเฟยเจิน ข้าไม่มีอันใดจะเสียจึงตอบรับ
ข้าเข้าใจแล้ว มิงอี้พยักหน้าจากนั้นก็หันมาถามชายมีอายุอีกครั้ง พูดถึงเกลือ กิจการของท่านหลูหลิวเฉินก็ค้าเกลือด้วยเช่นกันใช่หรือไม่ เกลือเป็นสิ่งที่ทำให้ข้าสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้ต่อมาก็ค้าขายอีกหลายอย่าง รวมถึงทาสด้วย ใช่หรือไม่ มิงอี้กดสายตามองต่ำอย่างคาดคั้น เจเจ้าพูดเรื่องอันใดกัน คนถูกถามมีสีหน้าตกใจถอยหลังไปหนึ่งก้าว ข้าพูดถึงเรื่องที่ท่านค้าทาสจากต่างเมือง ท่านนำคนใส่ในกล่องปะปนมากับสินค้าที่ท่านขาย รอนแรมไกลกว่าจะเดินทางมาถึงเมืองท่าแห่งนี้ คนพวกนั้นแออัดกัน บางคนก็ตายบางคนก็รอด ท่านจัดการกับคนที่ตายด้วยการคว้านเอาอวัยวะภายในทั้งหมดออกไป แล้วโยนให้สัตว์ทะเลช่วยกินกำจัด การที่ท่านทำแบบนั้นก็เพื่อไม่ให้ศพลอยขึ้นมานั่นเอง เจ้ามีหลักฐานอันใด คนถูกกล่าวหาเอ่ยเถียง ย่อมมี มิงอี้กล่าวด้วยเสียงเรียบพร้อมทั้งชูใบแสดงการค้า นี่คือหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าจำนวนสินค้าที่ท่านค้าขายในท่าเรือนี้ ไม่ตรงกับจำนวนกล่องที่ท่านนำเข้ามาที่นี่ มิงอี้หยิบกระดาษอีกแผ่นหนึ่งขึ้นมา และนี่ก็เป็นรายงานที่ท่านส่งสินค้าไปยังเมืองต่างๆ ในนี้มีสินค้าที่ไม่ระบุชื่อปะปนอยู่หลายต่อหลายฉบับ นั่นน่าจะเป็นความผิดพลาดก็ได้ ลูลิ้วเฉินยังไม่ยอมรับ ผิดพลาดซ้ำหลายหน ไม่เรียกว่าผิดพลาดหรอก แต่คือความตั้งใจ ท่านค้าขายซึ่งผิดกฎหมาย ยอมจำนนซะเถอะ มิงอี้เอ่ย จากนั้นทหารก็นำตัวของลูลิวเฉินออกไปคุมขัง การตัดสินคดีศพรูกลวงจบไปอย่างรวดเร็วจนทุกคนไม่อยากจะเชื่อ คุณชายอูฮุยอินได้โปรดวางใจ เขาต้องได้รับโทษอันสาสมอย่างแน่นอน มิงอี้หันมาหาชายอีกคนและกล่าวต่อโดยไม่รีรอ
คือข้า
ชายหนุ่มอ้ำอึ้ง คุณชายรู้หรือไม่ว่าศพในคดีนั้น มีบางอย่างคล้ายกับท่านอยู่ มิงอี้กล่าวเสียงต่ำ ชายหนุ่มยืนตัวแข็งไม่พูดตอบกลับ ศพคนเหล่านั้นก็ถูกกรีดเนื้อบริเวณหน้าแขนออกไปเช่นกัน ราวกับว่าต้องการปกปิดอะไรบางอย่าง ในห้องเงียบสนิทจนได้ยินเสียงหัวใจที่เต้นแรง แต่ขอบแผลบนแขนของคุณชายเรียบเนียนราวกับใช้มีดคมปาดในครั้งเดียว และมันไม่ได้เกิดจากการที่ท่านช่วยหลูลิ้วเฉินหรอกแต่เป็น เป็นท่านเองที่ทำ บนแขนนั้นเดิมทีเป็นรอยสักของทาส ท่านจงใจเฉือนเนื้อของตัวเองส่วนนั้นออก และจัดฉากทำทีช่วยชีวิตหลูหลิวเฉิน ให้เขาซาบซึ้งในบุญคุณเพื่อที่จะได้เข้าใกล้ และแก้แค้นให้กับเหล่าสหายทาสของท่านใช่หรือไม่ คนถูกกล่าวหายังเงียบไม่พูดไม่จา ท่านเริ่มจากการฆ่าหลูเฟยเจิน โดยให้สหายของท่านที่เป็นทาสเช่นเดียวกัน ทาพิษกุ้งมังกรดำไว้บนน้ำตาลวาด ส่วนท่านก็นำพานางไปที่ร้านค้านั้น
หากข้าให้คนทาพิษบนน้ำตาลว่าจริง จะมั่นใจได้อย่างไรว่านางจะเลือกถูกอัน อาจเป็นคุณชายผู้นั้นที่หยิบไปก็ได้
อูฮุยอินชี้ไปที่ลู่ชิงที่ยืนอยู่ด้านหลัง นั่นเพราะท่านได้คลุกคลีกับนางมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว และเข้าใจในนิสัยของนางดียิ่ง นางมักที่เลือกของที่สวยงามที่สุด ยิ่งใหญ่ที่สุด นางต้องเป็นที่หนึ่งเสมอ ด้วยนิสัยแบบนั้นทำให้นางเลือกน้ำตาลวาดอันที่ใหญ่ที่สุดและสวยที่สุดบนแผงอย่างแน่นอน
ถึงอย่างไรก็ไม่มีหลักฐานว่าข้าทำ
ใช่ ไม่มีหลักฐานว่าท่านทำ เพราะคนที่ช่วยทาพิษให้ท่านก็ถูกฆ่าตายไปแล้ว เขาตายเพราะหลูหลิวเฉินสืบรู้ว่าคนที่ขายน้ำตาลวาดให้กับลูกสาวของเขาคือหนึ่งในทาสที่ตนนำพามาที่นี่ เขาฆ่าสหายของท่าน และจัดการกับศพเหมือนเหล่าทาสคนอื่นๆอย่างเลือดเย็น จู่ๆชายคนตรงหน้าก็มีน้ำตาไหลอาบสองแก้ม เขาอ่อนทรุดลงไปกับพื้น ท่านยอมรับความผิดนี้ซะเถอะ
เขาเป็นสหายที่ข้าพบตอนที่ถูกจับไปเป็นทาสด้วยกัน ข้าไม่คิดว่าเขาจะตาย ข้าบอกให้เขารีบหนีออกจากท่าเรือนี้ไปทันที แต่คงไม่ทัน หลูหลิวเฉินโหดเหี้ยมเกินคน ข้าอยากให้เขาทรมานที่ต้องเสียคนที่รักไปเช่นเดียวกับข้า เดิมทีครอบครัวของข้าเคยอยู่สุขสบายในชนบทอันแสนไกล แต่แล้ววันหนึ่งพวกเราก็ถูกกลุ่มโจรจับและถูกตีตราเป็นทาส ถูกทำให้แยกห่างจากกัน ข้าและนางถูกขายไปต่างเมือง ข้าทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้เจอนางอีกครั้ง ข้าใช้ความรู้การค้าขายเดิมของข้าและทำงานอย่างหนักจนไถ่ตัวเองได้สำเร็จ ต่อมาข้าสืบรู้มาว่านางถูกขายมาที่ท่าเรือเมืองกระดูกแห่งนี้ ข้าตั้งใจจะพานางกลับมา แต่แล้วข่าวที่ข้าได้รู้นั่นคือ นางหายไปอย่างไม่ทราบสาเหตุ ข้าสืบต่อจนรู้ว่าหลูหลิวเฉินขนย้ายทาสด้วยการใส่มาในกล่องปะปนมากับสินค้า และกำจัดคนที่ตายด้วยการโยนศพลงทะเล ข้าจึงคิดแผนนี้ขึ้นเพื่อแก้แค้น และเป็นไปตามที่ท่านกล่าว ข้าแสร้งทำเป็นช่วยชีวิตเขา จากนั้นก็ฆ่าลูกสาวของเขา
การแก้แค้นนำมาซึ่งความทุกข์ที่ไม่สิ้นสุด มิงอี้กล่าวและถอยหลังออกห่าง ปล่อยให้ทหารเข้ามาคุมตัวคนผิดไปลงโทษต่อ ยางฟางยืนกอดอกและยิ้มอย่างพอใจ การตัดสินทั้งสองคดีจบเร็วกว่าที่เขาคิด กูซื่อทรงเดินเข้าไปคุยอะไรบางอย่างกับหมิงอี้ต่อ ซูลู่ชิงยังยืนอยู่ในมุมมืดที่เดิม และครุ่นคิดกับประโยคสุดท้ายนั้นของหมิงอี้ การแก้แค้นนำมาซึ่งความทุกข์ที่ไม่สิ้นสุด เขาไม่ควรแก้แค้นงั้นหรือ และความยุติธรรมอยู่ที่ใด คนที่ไม่ถูกกระทำย่อมพูดได้อย่างง่ายดาย หากลองมาเป็นผู้ถูกกระทำแล้วคงจะทำใจให้อภัยได้ยาก นี่คงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เขาไม่สามารถปลงและละได้ ลู่ชิงยังไม่ลืมที่หมิงอี้คนนี้เคยฆ่าเขาในอดีต แต่เพราะความไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ตนเองพบเจอนั้นเป็นความจริงหรือไม่ จึงได้ลังเล แต่เขาก็ไม่สามารถให้อภัยได้เช่นกัน ลู่ชิงก้มหน้าลงมองตัวเอง คิดหาวิธีที่จะทำให้หมิงอี้บอกที่ซ่อนของร่างจริงของเขา มันเป็นความเสี่ยงที่ไม่สามารถเร่งรีบทำให้จบได้ มือเล็กๆเริ่มสั่นด้วยความกลัว กลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต กลัวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น
เด็ดดอกไม้ สะเทือนถึงดวงดาว
หากพลาดพลั้งแม้เพียงเล็กน้อย ทุกอย่างที่ทำมาอาจสูญเปล่า แต่หากชักช้ารีรอก็คงไม่ทันการเช่นกัน หุ่นเชิดนี้อ่อนแอลงทุกวัน ผิวของเขาขาวซีดกว่าเดิมเหมือนเช่นที่ฉือหยางฟางบอก มันไม่ใช่เพราะปราณหยินวิสุทธิ์ที่สมบูรณ์ แต่เป็นสัญญาณแรกของการเสื่อมสภาพต่างหาก คนงาม เจ้าเจ็บป่วยตรงไหน เสียงหนึ่งเอ่ยทักดึงให้ลู่ชิงหลุดจากห้วงความคิด เปล่าหรอก เราไปกันเถอะ หยางฟางเอ่ยพร้อมกับจูงมือและพาเดินไป แล้วอาจารย์ ลู่ชิงหันไปมองโดยรอบเพราะตอนนี้ไม่มีวี่แววของอีกคนอยู่เลย เขากับกูซื่อทรงออกไปแล้ว คงไปทำธุระอะไรบางอย่างด้วยกันสองคนเหมือนเคย ข้าเลยจะพาไปเที่ยวชมเมืองก่อนที่เขาจะกลับเมืองหลวงซะหน่อย คือว่าข้าเกรงใจ ลู่ชิงตอบ หรือว่าเจ้ารังเกียจข้า หยางฟางเอ่ยอย่างตัดพ้อ ไม่ใช่ ท่านดีกับข้าเสมอ งั้นก็อย่าเกรงใจเลย ข้าอยากพาเจ้าเที่ยวให้สุขสำราญใจ ก่อนที่เจ้าจะต้องไปตะลอนร่อนเร่กับหมิงอี้ ส่วนข้าก็ต้องรีบกลับเมืองหลวงคงอีกนานกว่าเราจะได้พบกันอีกครั้ง งั้นข้าขอไม่เกรงใจก็แล้วกัน ลู่ชิงตอบด้วยรอยยิ้ม และสะบัดความคิดความสงสัยเกี่ยวกับหมิงอี้และซื่อซงทิ้งไป หยางฟางพาลู่ชิงเดินไปตามตลาดของท่าเรือ ในยามกลางวันนี้มีร้านค้าขายของมากมายไม่ต่างกันกับคืนก่อนที่มีเทศกาลโคมไฟ ของที่ขายมีทั้งอาหาร ของประดับและของใช้มากมาย พู่ชิ้นนี้สวยงามมากจะคิดเช่นนั้นหรือไม่ หยางฟางหยิบพู่ห้อยเอวชิ้นหนึ่งขึ้นมา สวย เหมาะแก่การนำไปเป็นของขวัญ ลู่ชิงเห็นด้วย งั้นข้าเอาชิ้นนี้ หยางฟางยิ้มและจ่ายเงิน จากนั้นก็พาลู่ชิงเดินท่องเที่ยวจนทั้งคู่มาหยุดอยู่ที่เนินสูงของท่าเรือ วิวที่นี่สวยงาม หยางฟางมองออกไปไกล มีแสงระยิบระยับของทะเลสะท้อนกลับมา อากาศก็ดี สีหน้าเจ้าดูดีขึ้นแบบนี้ข้าก็ดีใจ ก่อนหน้านี้เจ้าดูหม่นหมองไปข้าเลยเป็นห่วง ตอนนี้ข้าดีขึ้นมากแล้ว ขอบคุณท่านฉือมาก ลู่ชิงหันมายิ้มให้คนเป็นห่วงหายห่วง หยางฟางหันตัวมาหาลู่ชิง แล้วรวบมือทั้งสองข้างเอาไว้ จากนั้นก็หยิบพู่ที่ห้อยเอวที่เพิ่งซื้อจากร้านค้าใส่ในมือของคนตรงหน้า ข้ารับไว้ไม่ได้หรอก ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าจะพูดเช่นนี้ งั้นเจ้าช่วยผูกให้ข้าได้หรือไม่ ย่อมได้ ลู่ชิงทำตาม เขาผูกพู่ที่เอวของอีกคนอย่างบรรจง หยางฟางยิ้ม จากนั้นก็ถอดดึงพู่ห้อยอันเดิมของตัวเองออก และผูกให้ลู่ชิงโดยไม่รอให้ปฏิเสธ ตราสัญลักษณ์ตระกูลฉือนี้ อาจจะช่วยเจ้าในยามคับขันได้ ไว้ครั้งหน้าหากเราพบกันอีก เจ้าค่อยนำมาคืนข้า หยางฟางกล่าวอย่างอ่อนโยนพร้อมกับสายตาที่เป็นห่วงส่งไปยังคนตรงหน้า เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ ยี่สิบเก้า นะครับ โอ้โห ยังไงต่อกันล่ะเนี่ย ก็ต้องรอติดตามตอนหน้าเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน Zirui ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม vatanabe ซัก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 ผ้ายัง ยัง กินกินกินข้าวยัง ยัง อาบอาบอาบน้ำยัง ยัง จะจะจะนอนยัง ยัง ดูดูดูคลิปยัง ยัง กดกดกดไลค์ยัง ยัง กดกดกด sub ยัง ยัง กดกดกดดิ่งยัง ยัง จะจะจะกดยัง ยัง เออไม่ต้องกด